Another 50 quid a day, I can massage.
อันนี้กาต้มน้ำร้อนเด้อค่ะนี่เบิ่งแหน่ เขาเจ้าออกมาตกปลาอยู่หนองเนาะค่ะเนาะก็มีกาน้ำร้อนนี่ทันสมัยทันสมัย
Boy, you got a shame.
ความสะดวกสบายของประเทศอังกฤษเนาะค่ะบ่ฮู้ว่าบ้านเรามีบ่ข้อยก็บ่เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ นะคะแต่นี่เอาดีเอาดี <laughs> แก๊สแล้วมีกาน้ำร้อน ต้มกินกาแฟเนาะค่ะยามเพิ่นมาตกปลาเนาะค่ะเนาะ นะคะ เดี๋ยวเฮาสิให้เขากินลองเบิ่งนะคะเนาะ คือบ่มาล่ะ หว่านให้เขาแล้วคือบ่มา เดี๋ยวเฮาสิลองเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเฮาสิลองเบิ่งว่ามันสิมากินบ่ เอา เขาบ่มากินอาหารพี่น้อง คือแปลกแท้ ลอยหนีเฉยเลย เอ้า เป็ดหยังคือบ่ <laughs> บ่แม่นห่านหยังคือบ่ฉลาด เขาบ่คุ้นเคยกับคนบ่หือ เขาน่าจะอันนี้ เขาเบิ่ง เขาก็แล่นหนี <laughs> เขาก็แล่นหนีเฮาเนาะพี่น้อง เขาแล่นลงไปข้างล่างเลยพี่น้อง เขาบ่มากิน ป๊าดพี่น้อง อันนี้คือห่าน ห่านบินเด้อพี่น้อง เบิ่งเนี่ย เขาบินสูงสูงพี่น้อง เขาเจ้าบอกว่าห่านนะคะ เป็นสัตว์ปีกที่บินได้สูงที่สุดเด้อค่ะเด้อ เพิ่งเห็นชัดเจนมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ นะคะ เบิ่งเด้อค่ะ ตัวหนึ่งกำลังบินมานะคะ สวยงามอีหลีค่ะ แต่ว่าเราต้องใช้ความเงียบหน่อยเนาะค่ะเนาะ เขาสิตื่น เขาสิบ่ค่อยเข้ามาใกล้เราเลยเนาะค่ะเนาะ เขาบ่มีอาหารให้เขาพร้อม สังเกตดูนะคะ ห่านมันจะมีหลายสีนะคะ มีสีขาวพร้อมนะคะ อันนี้เป็นคำถามพี่น้อง คือผักตำนินบ้านเฮาแท้นี่ แม่นบ่นี่พี่น้อง แม่นผักตำนินบ่คะ <laughs> ถามก่อนเด้อ ผู้ใดรู้จักตอบให้เด้อค่ะเด้อ คือคักเนาะค่ะเนาะ คือผักตำนินบ้านเฮาอีหลีนี่ เห็นอยู่ข้างทางพอดีเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ ใครรู้จักไหมคะนี่ ยอดงามงาม No, not yet. พี่น้อง Yeah, only little one. สวัสดีค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้มาอยู่ในหนองน้ำ <laughs> บ่อยู่ในหนองน้ำนะคะข้างหนองน้ำ ลูกชายเนาะค่ะลูกเลี้ยงเพิ่นมาตกปลาเนาะค่ะเนาะแล้วปัจจุบันเพิ่นเอิ้นมาเพิ่นเห็นห่านเนาะค่ะเนาะห่านก็มีหลายชนิดเนาะค่ะมีห่านคาเนเดียนพร้อมเฮายังบ่เห็นเนาะค่ะกับมื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกนะคะ มาแต่ว่าเขาบ่มาหาเฮาค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นส่วนบุคคลนะคะเนาะเขาเจ้าเปิดให้คนมาตกปลาเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่นะคะ เขาคือสิบ่ลึงคนนะคะเขาอันโยนอาหารลงไปเขาก็บ่มาเลยนะคะ เขาย้านนะคะเนาะก็เลยบ่ได้ภาพงามๆเลยได้แต่ภาพไกลๆเนาะค่ะเนาะมาให้เพื่อนๆเบิ่งมื้อนี้นะคะมื้อนี้ก็อากาศบ่ค่อยดีเนาะค่ะพี่น้องลมหลายนะคะแล้วก็คลึ้มพร้อม เสียดายเสียดายพี่น้องนะคะ แต่อยากบอกจึงหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องว่าเฮาเคยได้ยินมาว่านี่บ่แม่นเคยได้ยินเนาะค่ะห่านนี่นะคะ เป็นสัตว์นะคะ เป็นสัตว์ที่นะคะ สัตว์ปีกที่บินได้สูงที่สุดนะคะเนาะแต่ก่อนเฮาสิเคยได้ยินข่าวนะคะว่าห่านเครื่องบินนะคะเนาะชนกับฝูงห่านนะคะมื้อนี้เฮาเห็นนะคะห่านบินได้สูงมากๆเลยแล้วก็เร็วนะคะ แต่ว่าเฮาจับภาพได้บ่ชัด หมายความว่าเขาอยู่สูงเนาะกล้องเขามันบ่แม่นเฮาใส่มือถือเนาะค่ะมันซูมบ่ได้เนาะค่ะเนาะนะคะ แล้วก็เฮาเดี๋ยวเฮาสิลงให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อแล้วก็ก่อนอื่นใดเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อกดไลค์นะคะ กดคอมเมนต์หรือว่าคอมเมนต์ลงใต้คลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ หรือว่ากดกระดิ่งนะคะให้มันดังกริ๊งกริ๊งขึ้นมานะคะ ถ้าชอบคลิปหรือวิดีโอของพี่บีเด้อค่ะเด้อก็ขอฝากไว้เนี่ยก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อแค่นี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็ตามไปชมนะคะฝูงห่านของเฮานะคะ พร้อมๆกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Catch you later.
Oh my God.
โอ้ยเดนางใช้ยืนจ้องน้ำตาน้องไหลลังหัวอกบังแต่หลักไปสาวเจ้าสั่งทำจากปีซ้ำบ่มีห่วงดอกแหน่บ่แย่แสเลยนางสั่งทำลงใดใจคนแพ้เอาเป็นแพ้น้องนางบ่สุขมีแต่เจ้าชายเศร้าทุกวันหอดเมื่อนั้นคงจะมวนสุขสมฟังแต่เสียงลอยลมไปสอยงันนั่งนองยืนมองน้ำตาไหลหยดพี่มองเข้ารถน้ำสั่ง ส่วนเรายืนเคอมองมือส่วนเรายืนเคอมองมือจิตใจละเมอเพื่อพำละมันต้นบันคือละเมอน้ำเศร้าคำแสนละคำปวดเราให้เป็นแถวบ่หายป่านโชคไลลงระวังหัวใจสิมีไฟมามองอาส่องแนมใช่บังใจได้ละสิมาเอายา เอายาท้าใจแห่แน่แม่นางเอ้ยบ่มีทางสิแก่สิแก่ละสุดแท้หางลมตักสุดมสุดห่วงดอกแร่ได้แต่ยืนและมองอนังจอกเขาชื่นยืนมองน้ำชีไหลผ่านเมื่อกับตะวันเพื่อพังไป ยโสธรก่อนเคยใช้ไรยโสธรก่อนเคยใช้ไรเหตุไฉนเปลี่ยนไปวกวนคนจนอย่างพี่ขอผ่านหรือน้องคานพี่ก็ไม่สน นี่แหละรักของคนจนฟ้าไม่บดนไม่เหมือนคนเขา รวย
What you need แต่ละ นี่ โอ้ Fly very very high.
ชาติสวยเกิดมาถึงข้าวสวยข้าวสวยสิขอเดินทางใหม่แม่นักเอ้ยกับคนใจบ่แน่บ่แน่อย่าแวะเจ้ามาเด่นเป็นผู้แพ้จากความรักเคยหวานทรมานได้น้องบ่าวเพราะถึงแล้วแนวคนแพ้คือแพ้ขาดเครื่องคือเครื่องขัดคนทางผมทางไรเจ็บปวดใจพี่นังนะเจ็บปวดหายปวดหายในใจพี่นังนะวันวิวาเขาสอบพี่ดังของความคุม พี่ดังของ ไปความคุม
เออแท้
เอาส่งต่อกันแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ลำเพลิน อีกสักสองสามผลงานก่อนนะครับผมเอามาคนเมาครับผม ช่วงโควิดนะครับ มหาจันตุ้มนะครับผมมาดิ อะไร เอาม้วนน้ำกันจังหน่อยนะครับ ฝากพี่น้องได้อยู่บ้านนะครับผมหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับผมฝากติดตามพิมพ์ซิ่งเสด็จด้วยนะครับผม
กลับแล ค่ะพี่น้อง
เจ้าจันทุ่มเจ้า
ทางหยุมแฮเมื่อเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยเดนางผมมาคนนะผู้หญิงกินเหล้า
สองทางเลย
ยามมาสายตาสอดส่องงามได้เด้คนสวยน่ะน้องหน้าน้องพิตาจ้องสองแนมเดี่ยวเบิ่งแคมนวลดังจันเพ็ญชายที่มาพบเห็นถือว่าเป็นผู้ใดชายขอเว้าชายขอเว้าขอเว้าสิขอเมาน้ำแน่ใจมักหลายแท้ๆสิเขียนมักเมากินเหล้าสิ่งดื่มใส่เสียงเพลงมันบ่สิ่งชีวิตที่วันกันทั้งสิ้นพี่ลินดื่มไหมเหล้าขาวพี่ลินดื่มไหมเหล้าขาวเชิญหนุ่มๆสาวๆคุณจะชอบอะไร เบียร์สิงห์เบียร์ช้างเบียร์ไทยคุณจะชอบอะไรขอให้คุณบอกมาโซดาหรือว่าเหล้านอกเขาลินเป็นจอกลินเหล้าบางๆดื่มเถิดกินเถิดน้องนางวันนี้โอกาสว่างใช้ได้มาพบกันหันมาพี่ใช้ผู้ดีกินแน่ใช้มักหลายแท้ๆเสียนน้องมักเมา ผมหลงรักคุณผู้หญิงชอบเมา คอยจิบเบาๆดื่มเหล้าวันนั้นสองคน ใครจะว่าให้คนสวยหน้า เราไม่สน สองคนเฮามากมวน
ต้นสะเดาฝรั่ง
ให้พาน้องคนเกเร
สะเดาฝรั่ง
ดื่มเหล้าเมาเซ คาเฟ่ลมทวน อายนี้จะคอยรับสวน ไม่ให้เนื้อนวลล้มลงพื้นดิน ไอ้สิว่าเห็นน้องเมาไอ้บ่นายใช้สิขอมักน้องสิขอมันในงานบ่ต้องยานสายสิมันดูแลใจบ่แวเดินนางสิหักสาวจ้องสาสายตามองพิศวาสธรรมชาติคนเราเกิดมาคนนี้ใช้ชีวิตชะตาตัวผมนี่นะชอบห้ามเมียขี้เมา เจ้ากักเย็นก่อกักจังแม่นคักละสี่สิบปีพอเมาเมียเมาสนุกดีจังมีความสุขขี้พอจิตใจตรงกันขันกินเหล้าเมามาแห้งวันกินก็ได้แห้งวันกินหน่อยจะลงดื่มสักวงปัญญามวนสังสรรค์ดื่มสักวงปัญญามวนสังสรรค์ที่แต่เฮาต้องการสีดังเมาจะลืมแจง นั่งเมา จนลืมแจง โอ้
Why wow Why not? Why not? Go have a look.
ส่งต่ออีกหนึ่งผลงานก่อนครับผม เอามักเมียเขา ฝากความมวลความเสื่อในพี่น้องผู้อยู่ทางบ้านสมุทรสุขคนนะครับผม
Like you.
You never did like me very much, darling. I've gone off you since you started with your girl and your lady.
Approaching the ferry terminal. I got on the ferry. I had a great meal. Oh, got pass out.
เอาลืมพี่น้องลืมบ่ได้ล่ำโดน2 ปีโอ้2 เดือนนะครับตั้งแต่โควิดมานี่ ขออนุญาตขึ้นโดนแหน่จังหน่อย โอ้ยเดียนางความมาคนมันวนมาหามองน้องจะเมียเจ้าของไปเที่ยวจ้องเมียเพิ่นล่านางเอ้ยเจ้าผู้สูงเจนเถินเจนเถินอย่าเมินอายไม่สั่งใจต่อตั้งเอาลงมักมาเขี่ยวเมียเข้าคนใหญ่สิแบ่งใจพรมสมใจจันเสือนเอามักแด่ล่านางเอ้ยว่าเจ้ามีคักแท้คักแท้บ่แค่เจ้าสำดับบ่อาดัม จัก ชื่อเป็นไง ไปกัน เอามือได้บ่ โอ้ยเดียนางความมาคนมันวนมาหามองน้องจะเมียเจ้าของไปเที่ยวจ้องเมียเพิ่นล่านางเอ้ยเจ้าผู้สูงเจนเถินเจนเถินอย่าเมินอายไม่สั่งใจต่อตั้งเอาลงมักมาเขี่ยวเมียเข้าคนใหญ่สิแบ่งใจพรมสมใจจันเสือนเอามักแด่ล่านางเอ้ยว่าเจ้ามีคักแท้คักแท้บ่แค่เจ้าสำดับบ่อาดับกันห่วงตั้งใจโอทั้งในมันสุมและแม่นไฟหูหอยตอนท่านใดตอนท่านใด ท่านใดบ่มีเมียทั้งพีล่านางเอ้ยแม่นเจ้าไปลักหลีลักหลีอยู่ทางคำแถวใดมาบ่อยแท้นอนดองสิพอคงต่อใส่ละว่าพอใจแล้วพอเป็นแผวในหัวใจจักวางยังก็สร้างขอไปนอนเน็บข้างฟังเน็บข้างเป็นผัวหน่อยแม่คุณบุญบอกให้ให้เธอว่ามีกันการกระทำเขาสองเสียหลังบ่เจียงขอเพียงให้สนใจน้ำแน่มักเมียเขาบ่เดาต้องแย่ต้องแย่มันค่าข้างมองหกพอให้ขอเจ้าเป็นผู้ห่วงถึงเจ้ามีห่วงคอยห่วงดวงแดกับลอยคอยหาเวลาถ้าเบิกกว่าลาให้หาคักแน่รักกันก่อนที่มันจะแก่ รักกันก่อนที่มันจะแก่ตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยกินตอนนี้แม่ก็ลอยอยู่ลอยกิน แม่นสิรินแล้วเพี้ยนไปท้องน้ำสิพานโอ้คนงามยังไปบ่มียานเกิดมานั้นบ่เคยเห็นเคยหูมาพากันกินดูมันเบื่อแล้วน้ำแทงศพบ่มีดอกอีกาอีแหงอีแหงสิไปยันจังไดพอที่ให้เรามีหักเขาสองกันสิร้องทำมีจะคิดว่าพวกเขาใจบ่เอาอย่ามาเผยจังไง ฟังให้ไอเสียคนเดืออุ่นโลกยังหมุนภาษาคนลนตาย ลนไตคือใจดินเป็นทัดบ่ต่างห่างผัวยาวังป่าพี่สิอาสลับหักนั่งมาเลี้ยงให้บ่เทียงบ่ป่าเมียคนเขาโอคนเขาสิหาเอามาเติมลานักเอ้ยอย่าทำซึมหน้าเสาก็ใจเจ้าแน่นอนเป็นผู้สอนผู้สอนล่ะครับพี่คนใครเอาเมียไปได้นอนสิเราขอฟันด้วยคนผู้สวยเมียเขาคนนี้คนนี้สิขอมีใจแบ่งลงมาแข้งขอตัวเดืออย่าเว้า อย่าเว้าว่าผมนี่มากลายใจกี่ลายแล้วลงมักเมียเข้าใจกี่ลายกี่ลายแล้วลงมักเมียเขาบอกของเศร้าขอว่าครับสิยอมมันอย่ามาสิยอมยอมวันได้ยอมมวน ฝากผลงานไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับผมกับทีมงาน ตุ้มโฮมวาไรเตอร์นะครับผม กับผู้ขาธนงศักดิ์เพชรแท้นะครับผมฝากข้อมูลความเสื่อพี่น้องบ้านเฮาผู้อยู่บ้านช่วงนี้นะครับพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลทั้งพร้อมนะครับผมพี่น้องทั่วประเทศ กับผู้ขาธนงศักดิ์เพชรแท้พร้อมกับอาจารย์ตุ้มพินซิ่งเสดิร์ดนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด ไลค์กด Subscribe ขอสักคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมขอบพระคุณครับ